แหมกำลังหมั่นเคี้ยวเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมือมือไปจับน้องทำไม
คุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่กับน้องแนทนะฮะแชมป์ The Voice Kids คนล่าสุดครับ
เอ๊ สวัสดีครับแนทครับ
สวัสดีครับแนทอายุเท่าไหร่แล้วลูก
อ่ะ
สิบห้าครับ
โอ
อ๋อสิบห้าเด็ก
้ สิบห้านี่ผมยังพับจรวดกระดาษเล่นกับไอ้เผือกอยู่เลยนะอืม
อุ้ยนี่สิบห้านี่มากกว่าหลานฉันสองปีเองอะ
และดูความสามารถเขาไม่ธรรมดาเลยนะ
เออความสามารถไม่ธรรมดาเลยอะ
เออนะฮะ
เออ
อยู่เขาอยู่กับทีมของพี่ติ๊กชิโร่ด้วยเล่าถึงโค้ชคนนี้ให้ฟังนิดนึง
ครับ ครับ
เอ่อพี่ติ๊กก็น่ารักครับเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็เป็นคนที่
ครับ
active ตลอดเวลา
เขาให้อะไรกับแนทบ้าง
อ่า สอนอะไรเราบ้างอ่ะ
อืม
เอ่อ
พี่ติ๊ก
เขาสอนเรื่องการใช้ชีวิตครับแล้วก็เทคนิคการร้องเพลงครับ
คุยกับโค้ชรู้เออ
เทคนิคอะไรบ้างเช่นเทคนิคอะไรบ้างต้องมี
เอ่อ
เออ
มีมะเหมือนพี่ติ๊ก
สไตล์พี่ติ๊กไง
ก็ใช่ครับพี่ติ๊กจะชอบพี่ติ๊กมีเสียงหลบที่เป็นเอกลักษณ์
อ่าใช่ใช่วิธีการร้องเขานะ
เอ อ นะฮะตอนตอนแรกที่เรามาประกวดเวทีนี้เนี่ยตอนนั้นเราคาดหวังมาว่าเราจะมาถึงแชมป์เลย
ไม่คาดหวังครับ
เราคิดยังไงตอนนั้น
อืม
หวังแค่ให้โค้ชสามคนหันมา
อ๋อ อ๋อเหรอ
ขอแค่ได้มีประสบการณ์บนเวทีก็โอเคมากแล้วเนาะ
ตอนนั้นใครหันมาหรือว่าหันมาทุกคน
ครับ หันมาทุกคน
ทุกคนนี่ไง
นี่ไง กดสามคนน่ะเจ๊
เออ
ไม่ธรรมดาและตอนที่เขาประกาศว่าเราเนี่ยเป็น The Voice Kids คนล่าสุดเนี่ยรู้สึกยังไงตอนนั้นชาไปหมดเลยไหม
คนล่าสุด แชมป์อ่ะ
ชาครับตอนนั้นเอ่อไม่ไม่คิดไม่ฝัน
อืม
ครับ
เลยครับว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ครับ
ต่อให้มาถึงรอบสุดท้ายแล้วก็ยังไม่คิดอยู่ดีว่าตัวเองจะได้เป็น The Voice Kids ล่าสุดใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
นี่ไง
และเพลงที่คุณใช้ในรอบ final เนี่ยก็คือเพลงที่มีชื่อว่า
เอ่อเพลงแม่ครับ
เพลงแม่เลยเพราะอะไรถึงเลือกเพลงนี้ฮะ
อืม
เอ่อคิดถึงแม่ครับก็เลยเลือก
คิดถึงคุณแม่
ครับ
เลือกเพลงนี้ครับเพราะว่าเอ่อผมตอนนี้เอ่อไม่ได้อยู่กับแม่ครับ
อ่าอ่า
อืม
เพราะว่าผมเอ่อเรียนหนังสือแล้วต้องอยู่หอ
ต้องแยกออก
ที่
อยู่ใกล้บ้านครับใช่ครับ
มา
ครับก็คือต้องต้องต้องอยู่หอ
อืม
ครับ
เพื่อที่ใกล้โรงเรียน
เหมือนกับเพลงนี้ก็ส่งให้กับคุณแม่นี่แหละ
ครับ
อ๋อแล้ววันที่ร้องอ่ะร้องเพลงนี้
นะครับ โอ้โหกรรมการนี่ไหลภาคกันเลย
โค้ชทั้งสามคนน่ะร้องไห้เลยตอนที่คุณร้องคุณเห็นไหมว่าคือ
เออ
น้องแนทจากทีมโค้ชติ๊ก
เนี่ย
ซึ้งมากจนโค้ชเนี่ยร้องไห้กันหมดเลยอ่ะ
ชี
ใช่พี่ต้องเหน่งใครก็แล้วแต่โหแย่เลยอะ
ไม่เห็นครับ
แล้วเราตอนนั้นเรารู้สึกยังไง feel เราที่ความรู้สึกเราขนาดร้องเพลงนั้นเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ตอนนั้นเอ่อพยายาม
อินมากไหมฮะ
กั้นกั้นร้องไห้
เนอะ
ครับ
วันนี้มาแล้วร้องให้เราฟังนิดนึง
เออนะตอนนี้เรามีแฟนคลับเรามานั่งรออยู่ตรงนี้ด้วยนะเออ
อ่า ใช่เป็นลุงเป็นลุง
ครับผมลุงฟุก
เป็นลุงฟุก
ลุงฟุกบอกว่ารักมากคนนี้
ผู้ประกาศข่าวกีฬารักมาก
ฟังกันดูเพลงแม่ครับ
คิดถึงแม่ขึ้นมาน้ำตามันก็ไหลอยากกลับไปซบลงที่ตรงตักแม่ในอ้อมกอดรักจริงที่เที่ยงแท้ในอกแม่สุขเกินใคร
โอ
โอ้ยแค่นี้เราขนลุกเลยอะ
้เบาๆใช่ในรายการเนี่ยโค้ชเนี่ยน้ำตาไหลพรากตอนนี้พี่ฟุกน้ำตาไหลพรากแล้วนะเพราะดีใจมาก
เฮ้ยทำไมร้องได้ดีขนาดนี้
เออร้องได้สื่ออารมณ์มากคือ feel มันได้นะ
สไตล์การร้องเรานี่คือเน้นร้องสื่ออารมณ์มาจากข้างในของเราเลย
ครับผม
ทางถนัดเราคือทางไหนปกติแนวเพลงที่ชอบน้องแนท
อืม
เพลงเพื่อชีวิตครับ
เพื่อชีวิตเลยใช่ไหมฮะ
เหรอ
ครับ
และพิเศษมากเจ๋งมากเขาบอกเงินที่ได้จากการประกวดครั้งนี้นะครับตอนนี้ไปซื้อรถบังคับเรียบร้อยแล้ว
บ้าเหรอ
ฮะ
เขากตัญญูไม่เหมือนแก
เขาล้อเล่นเปล่า
นี่คุณผู้ชมเงินทั้งหมดคุณให้คุณแม่หมดเลย
ครับ
น่ารักจริงๆ
โอ้โห
ทำไมไม่อยากเก็บไว้หรอเราเหนื่อยนะเวทีเนี้ยกว่าจะผ่านไปถึงรอบนี้ได้ทำไมให้คุณแม่ทั้งหมดเลย
เออ
ก็เดี๋ยวให้แม่ไปจัดการเองครับ
ให้แม่เท่าไหร่
อืม
ก็ให้หมดเลยครับ
หนึ่งล้านที่ได้
ครับ
สุดยอดมาก
โหแนท
เจ๋งจริงเจ๋งจริงอ่ะงั้นถึงตอนนี้ถ้าคุณแม่ดูอยู่แนทอยากจะบอกอะไรกับคุณแม่ครับ
เจ๋งมากเลยอะ
เอ่ออยากจะ ขอบคุณนะครับ คุณแม่นะครับที่แนะนำให้ ผมลงมารายการ
มารายการเนาะ The Voice Kids
The Voice
ครับ
Kids นะครับ ก็ตอนนี้ซีซั่นห้าแล้วนะครับ ก็ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะ มาไกลขนาดนี้ครับได้เป็นแชมป์
ครับ
ก็ดีใจครับ แล้วก็ ขอบพระคุณ แม่นะครับที่ เอ่อทำทุกอย่างเพื่อ เพื่อลูกนะครับ
อืม
โอ้ยตอนนี้แม่แนทภูมิใจมากๆแน่นอน
ครับ
นะฮะอนาคตต่อไปวาดฝันอะไรต่อไป
เอ่ออยากอยากมีเพลงเป็นของตัวเองครับ
นะ
โอ
ซึ่งผมว่าความฝันไม่ไกลแล้วแหละมีโอกาสได้แน่นอนนะครับผมอ่ะ
้ เนาะ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตเชิญนะฮะผู้ประกาศของเรานะฮะมาร่วมพูดคุยกันดีกว่า
พี่ฟุกเข้ามาด้วยไงเออคุณเป็นแฟนตัวจริงเลยเร็วๆขอเชิญหน่อย
นะฮะเพราะตอนนี้ มาเลยมาเลยดีกว่าฮะขอเชิญขอเชิญเพราะตอนนี้เนี่ยผู้ประกาศของเราเนี่ยแฟนคลับน้องแนททั้งนั้นเลย
เชิญนี่น้องแนทผม
เมื่อกี้ลาแล้วนะ แต่ว่าบอกว่าขออยู่ด้วย
มาสวัสดีลุงป้าหน่อย
พี่ฟุกมาใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีลุงป้า
ใกล้ๆเลย
สวัสดีครับน้องแนทครับ
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เป็นป้ากวางแล้วเหรอป้ากวางกับป้าปุ้ย
โอ้ ป้ากวางแล้วอายุสิบห้าเองอ่ะ
โอ
โอ้โหไม่น่าเลย
เป็นลูกพวกเรา
้
ค่ะ
ได้เลยอ่ะ
เมื่อกี้ฟังแล้วแบบ
ขนลุกเลยอ่ะ
มันกินใจจริง
เราถามพี่ฟุกดีกว่าพี่ฟุกเนี่ยเป็นคนที่ติดตามน้องแนทในการประกวดมาอย่างเข้มข้นทำไมถึงชอบน้องแนทพี่ฟุก
ผมผมว่า เขาเขาร้องด้วยด้วยอารมณ์ที่มาจากอารมณ์ของเขาจริงๆฮะ
ครับ
คือพอฟังฟังแล้วรู้ว่าเขาอยากบอกอะไรเรา ฟังแล้วเขางับหัวผมได้หมดเลยอะไรแบบเนี้ยคือเขางับ
อืม อืม
เนาะ
เราได้หมด อะไรแบบเนี้ยฮะ
เมื่อกี้แค่ไม่กี่ประโยคอะเรายังขนลุกกันเลยเนาะ
แล้ว
ร้องดีมากอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ปิดแอร์เหรอฮะ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่หนาว
มันขนหนาว ไม่ได้หนาว
จริงไม่น่ามาตลกตรงนี้นะแบบ
ชื่นชมครับชื่นชมสุดสุดยอดอีหลีครับสุดยอดอีหลี
โอ้ร้องดีมากเลยอะ
นะเจ๋งจริงเจ๋งจริงนะครับ
อ่านะฮะ
ครับผมสาวๆฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับ
โหอินซึ้งค่ะ
เนาะ เจ๋งมากอ่ะ
ไม่อยากรู้เทคนิคอะน้องแนททำยังไงทำให้สามารถแบบดึงความรู้สึกออกมาถ่ายทอดมาทางเสียงเพลงได้แบบนี้
เออ
บอกใส่ไม้ครับบอกใส่ไม้ครับ
ครับ เออก็
เอาอันนี้เอาออกเลย
เป็นคนจังหวัดอะไรลูก
ครับ เป็นคนจังหวัดอุดรครับ
อุดร
ครับ
ว่าวอีสานว่าวอีสานทักทายหน่อย
สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องสุขุสุคนเด้อครับสวัสดีครับ
อ่า
อืม
ก็เอ่อ เราร้องเพลงอะไรเราก็ต้อง สมมุติว่าเอ่อเขาต้องทำให้เราเข้าไปอยู่ในเพลง
เนาะ
ครับ
อืม
แล้วบางอย่างสมมติว่าเพลงร้องเพลงรักอกหักคุณยังไม่เคยมีความรักคุณทำไงอะ
อินเข้าไปให้ได้
เอ่อก็ต้องสมมุติ
สมมติสมมติ
ก็ต้องสมมุติเอา
รู้ได้ไงว่าน้องเขายัง
ลอง
เพลง
ไม่เคยพี่
คิดดูว่ามันจะ
เออ
มันต้องอิน
เป็นประมาณไหน
คุณต้องอิน
เขา
เออ
อ่ะ
อาจจะเคยมีความรักแล้วก็ได้
เออ
แล้วตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปไหมคะเวลาออกไปไหนคนจำเราได้แล้วอ่ะ
เปลี่ยนครับครับปกติก็ใช้ชีวิตเหมือนเอ่อ เดินไปเดินมาขี่รถมอไซค์อะไรประมาณนี้
เออแล้วตอนนี้เป็นไงเขา
อ่า
เออ
เข้ามาไว้ไงบ้าง
ก็
พี่นัทขอลายเซ็นหน่อยค่ะ
ใช่ใช่ครับครับ
อืม
ขอถ่ายรูปนะ
บางคน ใช่ครับ
มีแฟนคลับแล้วไงตอนนี้
อ่าเหมือนเหมือนพวกเรานี่แหละเดี๋ยวขอถ่ายรูป
ครับผม
โอ
เราก็ตื่นเต้นเหมือนกันวันนี้น้องแนทมานะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นก็
้
ปิดท้ายวันนี้ค่ะเราจะให้
วันนี้พิเศษมาก
เดี๋ยว
น้องแนท
อ่าเราคืนเราคืน
เดี๋ยวผมเป็น stage ให้เองฮะ
เราคืนเราคืน
ค่ะคืน
ขอบคุณ
หน่อย
เวทีให้
ครับ
โอ้พี่
นะ
น้อง
ฟุกตั้งให้เลยเหรอ
โอ้โหพี่ปุ๊ก
มา
ผมดูแลให้ฮะ
โอ้ศิลปินเกาหลีมาไม่เห็นดูแลขนาดนี้เลยฮะ
ดูแลให้ฮะ
คุณฟลุ๊กบอกว่าเกาหลีไม่ใช่ทางนี่แหละทางเลย
ใช่ นี่แหละนี่แหละ
วันนี้จะมีเพลงปิดท้ายรายการให้เราด้วยเพลงอะไร
นะ
ครับ
น้องแนท
คืนรังครับ
นี
คืนรางีอุ้ย
น่่อ่ะงั้นเดี๋ยวรอฟังจากน้องแนทไปเลยนะคะ
ก่อนฟังน้องแนทผมมีคืนรัง
ครับ
อะไรฮะ
เวอร์ชั่นที่ฟลุ๊กเมื่อกี้เขาร้องบอกว่าเขาบอกน้องแนทกำลังจะร้องเพลงนี้
เดี๋ยวผมไปผมไปรอหลังผมไปรอหลังไมค์
นิดนึงนิดนึงนิดนึง นิดนึงคุณฟลุ๊กนิดนึงนะเมื่อกี้ได้อยู่
ผมผมผมสายผมสายพี่ปูผมสายพี่ปู
จริงๆเมื่อกี้ได้อยู่
เอาให้น้องแนทเขาร้องในเสียงผม
เดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียความน่าเชื่อถือ
อ่ะเดี๋ยวพวกเรา
อ่าน้องแนทพร้อม